เนาะก็จบไลฟ์แล้วจบไลฟ์แล้ว
แล้ว
แล้ว
คุณนายที่สี่
ก็จะได้กลับบ้าน
จะกลับเลยเหรอ
จะกลับเลย
ไม่ได้
ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการต้อนรับอย่างดีเนาะ
จะกลับยังไง ว่าจะให้นอนอีกสัก5 คืน
โอ้อยากใจก็อยากแต่บิ๊กกับลินดาต้อง มีงานพรุ่งนี้ใช่มีธุระ
แล้ว ถามความรู้สึกนิดหนึ่งเคยเห็นภาพแบบนี้ไหมครับเป็นยังไง
ว่า ครั้งแรก
ครั้งแรก
ปลื้มมาก
ประทับใจไหมครับ
ประทับใจมาก จริงๆ
บอกเลยว่าดู
เกิดเอาพูดง่ายๆนะเกิดมายังไม่เคย ดูหมอลำวงแรกในชีวิต วงแรกในชีวิตที่มาเต้นหน้าเวที แล้วก็สนุกมากพูดแล้วขนลุกเห็นมาขนลุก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 เห็นลุกจริงเนี่ยเห็นไหมพูดแล้วขนลุกนะนี่ครั้งแรกนะ
เนี่ยโอ้เนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตที่วง ปกตินะถามว่าชอบหมอลำไม่ได้ชอบแต่มาชอบวงนี้วงแรกเนาะ
คือ อันนี้เราเอาแค่สัก
นะ เมนลูกลาบมี
ไม่เยอะแค่ถามความรู้สึกนิดๆหน่อยๆเนาะว่า
ว่า
สิ่งที่ว่ามาวันนี้ เฮ้ยให้มาทำไมเฮ้ยมาแล้วมันเจออะไรยังไงแล้วพอมาแล้วปุ๊บมันเป็นยังไง
มันปลื้ม
ปลื้มแมน
ผิดอย่างที่คิด
ครับ
ผิดคาดกว่าที่คิด และการต้อนรับอย่างดีหมอลำนะแต่ละคนโอ้โห
ม่วนแฮง
ม่วนแฮงเลิกจริง ปกติ จะไม่เต้นไม่อย่างเงี้ยมาที่นี่นะ สุดยอดสุดยอด
ปกติลินดาจะขึ้นเวที
ใช่ไหมนี่ดีใจได้ขึ้นเวที
<laughs> บอกขึ้นเวทีอันนี้ครั้งแรกที่แต่งแล้วก็ขึ้นเวที
แล้วแต่งสวยด้วย
แล้วก็ ขึ้นไปนะกันนะสวยสวยจัดเต็มมากก็ขอบคุณมากขอบคุณหลาย
ครับ แล้ว
ๆแล้ว
คิดว่าโอกาสหน้าถ้าเชิญอีกจะมาอีกไหม
คิดว่าคงจะมาอีก ก็คงจะมาแน่นอนแต่
แต่ จะใหญ่กว่านี้นะ
ฮะ
เวทีจะใหญ่กว่านี้
โอ้ต้องมาใช่ไหม
อันนี้ เศษ 1/3ได้ดิ
ลินดา โอ้โหโลดเศษ1/3
มันจะสูง
แล้ว รอบหน้านี้ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหแสดงว่าอีกหนึ่งอาทิตย์
หรือถ้ารอบหน้าไม่ว่างก็ค่อยรอบถัดไปหรืออะไรเดี๋ยวจะ
อ๋อ
ก็ได้ แต่ถ้ามาได้คืออยากให้ไม่เห็นภาพแบบนี้
พ่อใหญ่ทูลรูปหล่อ
หล่อไหม
จริงๆเจ๊ขาวก็อยากเป็นคุณนายที่หนึ่งเนาะ พูดแล้วเนาะ ดูไปดูมาคุณนายที่หนึ่งจะสบายกว่าเนาะไม่ต้องตบตีกับใครนะ
เนาะ
แล้ว
แล้ว
เสียงเป็นยังไง
ลด ใช้ได้ ร้องเพลงกัน
ใช่เป็น
ตอนกับคุณย่านะอ้าวงง
เอ๊ะ
ร้องได้เหรอดูร้องได้เหรอ
เอ๊ะ
เห็นถ่ายใน YouTube มาหันไปเห็นไหมหันไปเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วงงปางคุณพี่พิทูลร้องได้เพราะด้วย
แล้วไปเจอเมื่อกี้อีกอะ
ฮะ
แล้วไปเจอเมื่อกี้อีกอะ
ก็ดีแล้ว ถือว่าเลิศ นะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เอาอันนี้ขอให้เป็นเจ๊ขาวเป็นตัวแทนเนาะขอบคุณเจ๊ขาว
แมน
หรือว่าคุณนายที่สี่หรือจะคุณนายที่หนึ่งอันนี้เป็น story ไป
คุณนายซีซีหนึ่งเนาะ ใช่ไหม
ที่ได้พาทีมงานมา ดู ฝั่งนี้ว่า วงดนตรีกับหมอลำมันต่างกันนะครับ ฝั่งนู้นเขาอาจจะมีแค่วงดนตรีเนาะ
แมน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 
แต่อันนี้คือ หมอลำ มันจะเป็นแบบนี้และคอนเสิร์ตก็อีกแบบหนึ่งนะครับ
คอนเสิร์ตอีกแบบหนึ่งแต่ชอบมาก
ครับใช่ ใช่ไหม
ปกติจะไม่ค่อยเต้นอย่างนี้ อันนี้แบบว่า นี่นะ ถ้ามีอะไรนิดๆหน่อยๆเข้าไปยิ่งจะสุดยอดกว่านี้ feel มันจะมา
นี่นั่นแหละ
ขนาดไม่มีอะไรนะนี่ไปได้
วัน
คิดเอาฮะ
นี้ซอสสีสวยไหม
สวยมากขอบคุณนี่คนนี้คนนี้คนนี้
สวยสวย เอา
คนนี้คนนี้
นี่เดี๋ยวคนที่หาชุด
แล้วคนนี้ซ้อมเต้นด้วย น้องคนนี้คนสวยมากลูกสาว
วันนี้ลูกสาวนี่ วันนี้
สวยมากเนาะ
เนี่ย
น้องเก่งมากร้องเพลงรู้มุมกอกมุมกล้อง
โอกาส เดี๋ยว รอบหน้าอาจจะเห็น
ใช่
จะดน
ซ้อมแม่ขาวเต้นด้วยเด้อ
เอาไหมครับเต้นไงเอาฟอน
แม่ขาวต้องมา
สอนร้องด้วยแม่
สอนร้องด้วย และมุมกล้องมานี่ต้องทำหน้ายังไง ต้องจิกกล้องยังไงนะสอนแม่ด้วย รอบหน้า
ไลน่าแม่จะเป็นคนร้อง ลูกสาวเป็นคนเต้น
อ่าเลิศ
เอาอันนี้ขอเป็นตัวแทนฝากไปทั้งซ้ายทั้งขวาเด้อทั่วโลก
อ่า
FC ทุกท่านเลย เจ๊ขาวมาวันนี้พร้อมทีมงานน้องลินดาน้องปาบูน้องบิ๊กซีน้องน้ำฝนสายฝน
น้ำฝนสายฝนกุหลาบเขียว
ขอขอบคุณครับ
โดย
FC ทั่วโลกทั่วประเทศที่เห็นแล้วครับนี่แหละภาพมันเป็นแบบนี้อันนี้แค่ live stream กลุ่มปิดแต่ถ้าวงจริง
เวทีเพชรลำเพลินเนี่ยจริงๆจะไม่แค่
มันจะใหญ่ครับ
ถ้าเนาะอยากจะเห็นตรงที่แบบว่าเต็มเต็มแบบว่าอยากเห็นตรง
นี้นะ
งั้น
นั้นเลย
เอา
ขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่นะ
ไม่
ไม่ที่ในความรู้สึกของเจ๊ขาวนะ
ใช่ไหม
รู้สึกว่ามันอลังการมาก
เอาอย่างนี้
ดูชุดดูนักร้อง
วันเปิดฤดูกาลประมาณ สิ้นเดือนกันยาประมาณนี้แหละ
อือฮึ
ฝาก ไปทางช่อง เจ๊ขาว
เจ๊ขาว
เซโนเนาะ
โดย
ใครที่เป็น FC น้องคำล่าเป็นน้องกับก้าหรือเป็น FC หมอลำเพชรลำเพลิน มาเลยรถบัสคันหนึ่งหรือสองคันหรืออะไรก็ได้จะต้อนรับอย่างดีเลยครับมาครับ
อืมขอบคุณมาก
มา
ขอบคุณล่วงหน้า
โดยที่ผ่าน เจ๊ขาวเซโนน้องลินดาน้องสายฝนน้องบิ๊กซีน้องปาบูหรือ
น้องลินดาสายฝนปาบู
วันนั้นใครที่ไปถ่ายด้วยจำไม่ได้เนาะกับ เบาพรเบามาครับ
อ๋อที่
ยินดีต้อนรับหมดเลย
ยูทูบเบอร์ฝั่งซ้าย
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 ต้องชวนสาวแพรวามาด้วยเด้อมันจะ
สาวแพรวา
สาวไฟฟ้าเขาอยู่กรุงเทพครับ
นั่นแหละ
ผมแอบคุยแล้ว
นั่น
คนไหน
พ่อ
<laughs> จริงเหรอ โอ้ไม่เป็นแล้วคุณนายที่หนึ่งนี่
ลูกสาวไม่ใช่ไหมคุยงาน
ขี้โกงเนาะเหมือนว่าจริง
คุยงาน
คุยงานจริงเหรอ
ใช่ถาม
โอ้โห มาเปิดเผยความลับก็ตอนนี้
ไม่ใช่คุยเรื่องไอ้ ปั่นยอดวิวให้ลูกสาววันนั้นครับ
อ๋อเด้อเด้อเด้อ
นี่แหละ เอ้า ถ้าใครข้ามไปฝั่ง ซ้าย เซโนไก่ย่างส้มตำอร่อยที่สุดคือ
ก็คือไก่รักเจ๊ขาวอยู่เซโน
เจ๊ แต่วันนั้นเสียความรู้สึกมากเพราะอะไร
ว่า
เขาตั้งไว้ น้ำพริก แจ่ว ไอเราก็นึกว่าเราไปนั่งกินได้เลยเนาะเขาบอกเขาจองไว้แล้วจองแต่ไม่มีใครไปนั่งเลย
อ๋อ วันนั้นทัวร์จองไว้แล้ว
พอเราไปนั่งสักพักไม่เกิน5 นาทีเต็มบึ้บ โอ้ย
<laughs> ใช่ช่วงนี้จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าจะมีทัวร์มาจากเวียดไปจากเวียงจันทน์เวียดนามอย่างนี้
ก็เลย และทีนี้รอบต่อไป
รอบต่อไป
คือถ้าได้ไปก็จะไปกินแจ่วกับผัก
เป็นแจ่วได้ได้ได้ inbox ไปก่อน
ครับใช่
เดี๋ยวจัดให้อยากได้อะไรอยากได้เจ๊ขาวบอกก่อนเจ๊ขาวเตรียมตัวว่า
เราเล่น อยากได้เจ๊ขาว
430,000แล้วนะ
โอ้โลด430,000แล้วน้องคำล่า
เฮ้า คืนนี้ไม่ต่ำกว่า500,000
อาจจะ500,000นะ
ครับ
2 วัน 500,000ถือว่าสุดยอดนะ
ก็ ครับในน
ติดอันดับประมาณอันดับ3เนาะคิดว่า
ามตัวแทนผู้บริหารหมอลำเพชรลำเพลินร่วมกับพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดแม่พรก็ผมพิทูลเชิญผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็ขอขอบคุณ
ขอบคุณเช่นกันขอบคุณเช่นกันขอบคุณหลายๆและขอบคุณที่เชิญมานี่ปกติจะไม่ไป
ทีมงานมาจาก ปากสายนำเด้อ เชิญครับ
อันนี้สละถือว่าแบบว่ามาแล้วประทับใจ
เราไม่ได้ขายไก่3
รู้สึก
วันเลยได้
ไม่ได้ไก่ขายไก่2 วัน3 วันคิดดูสินะ
นี่
คิดเอาแต่มาแล้วมันประทับใจไงบอก อยากให้ดูหน้าอันนี้ดูพูดเฉยๆถ้าดูหน้านี่จันนะออกอาการกว่านี้
ครับ อินเลยใช่ไหมครับ
อินและแววตามันจะจ้องจิก <laughs> เออเนาะ
นี่แหละ ถ้าใครที่เห็นในช่องของเจ๊ขาวและช่องของลินดาช่องของสายฝนช่องของปาบู
เจ๊ขาว บู
ถ้าการเห็นในช่องไม่เชื่อเชิญครับมาเลยวัน ไหนที่พิเศษพิเศษได้จะเชิญมาแล้ววันที่เปิดฤดูกาลเชิญมาเลยครับมาดูกับ
ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเนาะคันยังขนาด
อันนี้ส่วน 3ของเวทีจริง จริงๆมันคือส่วน
ขนาดส่วนสาม
นี้ ส่วน3
ถ้าจัดเต็มนี้
ถ้าจัดเต็มนี่
ที่บ่หัวสลิง
โอ้ย
ลอยอยู่บน
ไม่และถ้าแบบวงแบบว่าจัดงานอย่างนั้นเราจะเข้าไปถึงไหมนึกสภาพ
ถึงเหมือนเดิม
ไม่ใช่แบบคนมันจะเยอะเราจะ
คือ
หน้าบ้าน
แล้วก็จองบัตร VIP
เราต้องวัด VIP ใช่ไหม
เราเป็น VIP อยู่แล้วเว้ย
ว้าย พูดอย่างนี้ลินดาเนาะเราคนมาบ่อยๆเนาะเลิศเลยแหละ นะ
มาทุกไลฟ์เลยแม่
มาทุกไลฟ์เลยนะ
ใช่
รายได้
แค่
ก็ดีนะ
270 กิโล
270กิโลเอง
แต่น้องลินดาอยู่
เวียงจันทน์
เวียงนะ
เวียงจันทร์
จะใกล้กว่าใช่ไหม
ก็สำคัญนั่นล่ะ
ใช่ไหม
ประมาณกันนั่นแหละ
เราบางงี้เนาะอืม
ประมาณกันประมาณนั้นนะ
ประมาณกัน คือเรา คือ บ้านแพงอยู่ตรงนี้ อันนี้ สวนเขตเซโนอันนี้เวียงจันทน์แล้วก็บางนี้เออ
แน่ตรงกลางตรงกลางจุดใจกลาง เนาะ
นี่แหละเป็นคือถ้าอยากให้มาดูความประทับใจไงว่าจะประทับใจไหม
ใช่
สิ่งที่เห็นคืออันนี้พี่น้องเฮาบ่ได้อวยกันนี่ครับคือความที่อยู่บนเวทีที่ผู้บริหารขึ้นไปกับแม่ขึ้นไปไม่ได้เตรียมกันเลยครับ และสิ่งที่ผมจะร้องเพลงผมไม่ได้บอกใครเลยครับ
อืมใช่ใช่ แมนแมนอย่างผมขึ้นไปผมก็ยังแต่สดสดกันทั้งนั้นเลย
เนี่ย ใช่ครับ เนี่ย
ดีมากดีมาก
แต่วันนี้จะได้ขอเนาะพ่อพี่ทูลเนาะ
อ่า ครับ
พระพิทูล
เขาจะได้กลับเนาะเพราะว่าอันตี
อืม
2หันเพราะว่าจะได้
ที่สอง
ไปข้ามด่านแต่เช้าๆเลยมื้ออื่น
แม่
แมน
เพราะว่ายังติดงานเนาะเขาก็จ้าง <laughs> ผ่านงานมา2 วันแล้วนี่นะ
อันนี้
นี่
เนี่ย
คือ
เออ
<laughs> เขาโทรตามอยู่
เด้อเด้อเด้อจังไดก็ขอบคุณเด้อพอ
งานก็ยังไม่ได้จัดเลยเนาะ
ครับ
ทูล
เออ
ครับครับ
เพิ่นจะเอาเอิ้นเพิ่นซะเนาะ
จะ ขอขอบคุณ
ครับ
เพิ่นจังไดก็ขอบใจเด้อที่ให้การต้อนรับอย่างดีจังไดก็
ครับยินดียินดี
ผู้ใดเป็น FC เจ๊ขาวก็อย่าลืมวงหมอลำเพชรลำเพลินเ
ครับ
คุณหลายๆ
จ๊ขาว confirm ดีมากเห็นตัวจริงแล้วไปดูในคลิปนะว่าเจ๊ขาวเต้นขนาดไหนขนาดเต้นบ่เป็นเด้อจุเจ้ายังเต้น
โดย
เพราะว่าให้เจ้าจ้างไปเซ
ขนาดนั้น
แต่งหน้าจัดเต็ม
โน
แต่งหน้าจัด
สุดกับจัดเต็ม
แล้วสิไปเต้นอยู่เซโน
เต็ม แมน
นี่
ถูกไม่ถูกหวยก่อนถูกหวยก็คือ
เออวันนี้หลวงพ่อให้ลอตเตอรี่คนละหนึ่งใบ
หลวงพ่อให้ลอตเตอรี่คนละหนึ่งใบ
เอาให้มันหรอก
ถ้าถึงหวยเราจะกลับคืนมา
และจะนะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
จะจ้างวงนี้ไปเล่นเลย
นะไปเล่นเซโน
ตรงข้ามกับร้านไก่ย่างเจ๊ขาวจะเป็นตลาดเลยเป็นคิวรถอยู่แล้วใช่ไหมนี่กว้างใช่
ได้ดำเนินเรื่อง ใช่ตรงนั้นมันมีพื้นที่กว้าง
ใช่ครับ
ถ้าถูก6 ล้านนี่เนาะก็จ้าง
ถ้าพี่ปาบูถูก6 ล้านพี่ปาบูจะเอาลงเดินไอเต็กเลย
ใช่ไหม
ไอเป็กคือ
จะพาวงดนตรีเราไปเดิน
ถ้าลินดาล่ะลินดาล่ะ
ถ้าลินดาอะไรลินดา
ฮะ
ลินดาล่ะ6 ล้าน
เอา ลินดาก็จะพาไปปากกระดิ่งคนตัวเนาะ
เอ อ
อะไรนะ
พาไปบ้านปาก
รถปากกระดิ่ง
ฝากไปบ้านปาก
กระดิ่ง
คืออะไร
กระดิ่ง
เพราะลินดาเป็นคนปากกระดิ่ง
ก็เป็นบ้านปากกระดิ่ง
อ๋อบ้านชื่อบ้าน
อ๋อก็คือพาวงเพชรลำเพลินไปปากกระดิ่งถ้าใครถูก ใน6 คนนี้
ครับครับเอ้าสุดท้ายนี้ผมถามความรู้สึก
ว่า
จากใจจริงทุกคนที่มาวันนี้
อือฮึ
อือฮึ
มาเห็นความยังไม่สำเร็จหรอกแต่ไม่เห็นภาพแบบนี้อ๋อส่องไปดูบนเวทีดิอ๋อ
ชอบชอบเนี่ยดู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 
ส่องไปดูตรงนั้นน่ะเด็ก ซูมดิ
ดู ดูทุกคนนะมีพวงมาลัยมีอะไรอุ้ยเนาะ โอ้คำล่าคำล่า
สี่เยอะ
หันมาพี่หันมาพี่
ว่า
ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ก็คือแบบ
ภูมิใจกับน้องเขาเนาะ
คนคือ
ภูมิใจกับน้องแล้วก็ดีใจ
ภูมิใจกับน้องภูมิใจ
แม่
แล้วกันทุกคนเลยทุกคนตั้งใจ
กับน้องดีใจกับน้องและทุกคนที่มาที่นี้วงเพชรลำเพลิน
ไม่ใช่แค่น้องคนเดียวดอกเขาเห็นทุกคนหันนะแบบสามัคคีกันเนาะ
ไม่ แบบ แน่แสดงเต็มที่
สามัคคีแล้วก็ แม่
และทุกคนไม่มีบทแต่ก็นะไปได้หมด
ไม่มี
แม่ใช
ทุกคนแล้วนะ
่
ก็เหมือน
เป๊ะเหมือนเรา
ถือว่าเก่ง
ซ้อมกันมาก่อน
คุณ
เก่งเกือบ
ซ้อมกันแบบซ้อม
อดิศรี ที่จับจุด
ว่า
กันมาดีว่าซั่น
ใส่ชุดให้เลยไหม
แม่น
เห็นไหม
โดยเฉพาะเจ๊ขาวนะใส่ชุดนะจัดเต็มมาแต่งหน้าไปชั่วโมงหนึ่งนะคะคิดเอาแต่ขึ้นเวท
วันนี้เจ๊ขาว
ี นะ
เจ๊ขาวสมชื่อ
สมชื่อเป็นเจ เป็นเจหรือเป็นเจ เจ๊ขาวซอสซี่หน้าขาวพอเป็นยองใหญ่เนาะ อยากเป็นคุณนายที่หนึ่งแล้วตอนนี้คิดนานอยู่ ไม่รัดคิว เพราะว่าบางคนก็โสดอยู่นะ แบบนี้
เดี๋ยวเมื่อกี้ป้าบูถามบนเวทีถามอะไรวันนี้
ป้าบู
เอ้ยถามอะไรนะว่า
บางคนโสดอยู่นะ เว็บแรบแว็บแรกนะ ที่สำคัญโสด
ถามบนเวทีเขาบอกว่าอยากได้สาวลา
อ้า
เจ๊ขาวสมัครเลยจ้า
น่าโลด
เพราะว่าขาดขาด
นะ
ดี
คันว่ามา
มานี่กำไรและกำไรนะ
คันว่ามาคนแรกก็จะได้เป็นที่หนึ่งเลย
ใช่
เนาะ
สมัครคนแรกได้เป็นที่หนึ่งเลยรีบสมัครเลยเจ๊ขาว
ใช่ รีบสมัครนะนะเพิ่นนะ
เป็น
รีบสมัครจะเป็นบอเพิ่น
ได้
นะ จังได้ก็ขอบคุณแล้วกันนะ
ครับผม
ก็จะได้เวลาแล้วใช่ไหม
ก็
ขอบคุณมาก
ปกติผมก็จะเดินทางตี 3 4 5 6ผมถึงด่านมุกแล้ว
แมนอันนี้ก็หกแล้วก็ข้ามเลย
อือฮึ
อันนี้พอดี อันนี้ตี 2 ก็
ที่สอง
ก่อนจะได้เดินทางก็ประมาณตี 3ก็ไปถึงพอดี มัน3 ชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่
ปกติที่ผมเดินทางไป
เพราะว่าเปิดด่านเปิดก็6
เขาเปิด
โมง
7 โมงด่านตรงไออินโดจีนไปทำหนังสือไว้
อื ม
แต่ข้ามจริงก็คือ8 โมง แต่เราก็ไป standby รอ1 ชั่วโมงอะไร
1 ชั่วโมง
ที่ไปทุกครั้งครับนั่นแหละ
ครับ
เอาขอบคุณ
นะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ตัวแทนฝั่งซ้ายเด้อเจ๊ขาวครับครับ
อ่ะปิดปิดปิดให้ด้วย ปิดด้วย
ครับ
ปิดด้วย
ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผ่านช่อง เจขาว
ข่าวเซโนน
เซโน วงเล็บไก่ย่างอร่อยที่สุด ใน ประเทศเรา
อ่าขอบคุณ
ประเทศเราดีกว่า
มากๆ confirm จากนะพ่อใหญ่พิทูลทำวงหมอลำเพชรลำเพลินเนาะตอนนี้นะดูอันนะอันดับ3ของประเทศนึกไอไหม
ครับเรามันเป็นวงหมอลำ ลือ หรืออีกแบบหนึ่งเขาจะเรียกว่าสองเสี่ยวใส่จวดเนี่ย
อ๋อสอง
สองเสี่ยว
ของเสี่ยวสายจวด
เสี่ยวใส่จวด
เนาะขอบคุณหลายๆ
คร
บ๊ายบัาย
บครับ บ๊ายบาย